วันนี้จะมาบอกวิธีการส่งหน้าจอมือถือไปยังสมาร์ททีวีรุ่นไหนก็ได้ของ Samsung เลื่อนลงมา กดแช่ไว้ตรงนี้ ติ๊กตรงนี้ตั้งค่าห้องปฏิบัติการ รองรับ กดกลับ กลับ ต้องเป็น Wi-Fi ตัวเดียวกันกับทีวี แล้วก็กดเริ่ม ครั้งแรกอาจจะนานหน่อย ดูทีวี ก็ได้ ถ้าเราจะกดดูหนัง ก็ดูหนังผ่านโทรศัพท์ผ่านทีวีได้ปกติ